สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ก็ มากลับบ้านมาเจอขบวนแห่บุญบั้งไฟพอดีเด้อครับเด้อ เฮ็ดให้คิดฮอดบรรยากาศอยู่นำบ้านเราเนาะครับ ถึงบุญบั้งไฟบ้านเราสิบ่ใหญ่โตคือบ้านเขา แต่มันก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ มารับชมรับติดตามได้เลยครับ
ใจสะเทือนบ่มีหมองห่วง ลมโพนเดใจอีนาง